โอเค มาต่อกันนะคะ อันนี้เป็นบทที่2นะคะของ ชีวะเพิ่มเติมเล่ม1เนาะ เมื่อกี้พี่พูดไปแล้วว่าสารอินทรีย์เนี่ยมัน มีอะไรบ้างเบื้องต้นที่เราต้องรู้ เช่นหมู่ฟังก์ชันอะไรแบบนี้ คราวนี้ก็จะมาลงลึกแล้วว่าสารอินทรีย์มีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือ ตัวแรกที่เราจะเรียนก็คือคาร์โบไฮเดรตนะคะ คาร์โบไฮเดรตอะหน่วยย่อยของมันก็คือน้ำตาล มันก็จะเป็นแบบนี้โมโนแซคคาไรด์คือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว แล้วก็โอลิโกแซคคาไรด์ก็คือน้ำตาล โมเลกุลที่มากขึ้นที่มากกว่า1โมเลกุลและโพลีแซคคาไรด์ก็คือเป็นน้ำตาลแบบต่อๆกันใหญ่มากๆมากๆเลย ก็จะมีสารอย่างนี้ เช่นอะไมโลส อะไมโลเพคติน ไกลโคเจน เซลลูโลส ไคติน แล้วก็เพคตินค่ะ โอเค งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยเนาะ พี่จะพูดในหัวข้อนี้ก่อนนะคะ โอเค คาร์โบไฮเดรต นะคะ หน่วยย่อยของมันก็คือน้ำตาลอย่างที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ แปลว่าถ้าเกิดว่าเรามีคาร์โบไฮเดรตเนี่ยแล้วเราเอามาย่อย ย่อยจนเล็กที่สุดเนี่ย เราก็จะได้เป็นน้ำตาลออกมา คาร์โบไฮเดรตตัวแรกที่ตัวที่เล็กที่สุดเลยก็จะเป็นโมโนแซคคาไรด์ โมโนแปลว่า1ใช่ไหม แปลว่าเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว สมบัติของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะคะ เขาก็เขียนไว้ในหนังสือกระทรวงแหละ แล้วก็ต้องจำหน่อยเนาะ ก็จะหวาน มีรสหวาน น้ำตาลที่เรากินทุกวันนี้มันจะเป็นน้ำตาล ซึ่งก็จะหวาน แล้วก็ ละลายน้ำได้ ถ้าเราเอาไปใส่น้ำมันก็ละลายน้ำใช่ไหม แล้วก็หวานละลายน้ำได้ อันที่3คือ มีอะตอมของคาร์บอน 3-7 อะตอม ทีนี้เนี่ยในการเรียกชื่อ เราก็จะเรียกชื่อตามจำนวนของอะตอมคาร์บอนเนาะ สมมุติถ้ามี คาร์บอน3ตัว เราจะเรียกว่าเป็นน้ำตาลไตรโอส นี่ไงไตรแปลว่า3ใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามีคาร์บอน4ตัว เราก็จะเรียกมันว่า เทโทรส เตตรา เตตราก็แปลว่า4ไง ทีนี้ คาร์บอน5ตัว เราจะเรียกว่าเพนโทส อันนี้คือเหมือนเป็นชื่อเรียกรวมๆเนาะว่าเนี่ยน้ำตาลที่มีคาร์บอน5ตัวเรียกว่าเพนโทสแต่ว่าชื่อเฉพาะของมันตัวที่เราจะเจอกันบ่อยๆเนี่ยที่มีน้ำตาล คาร์บอน5อะตอมมันจะชื่อว่าไลโบส แบบนี้ ไลโบสกับดีออกซีไลโบส อันนี้เจอบ่อยพูดชื่อไว้ก่อนจะได้คุ้นๆเนาะโอเคทีนี้ C 6ตัว C 6ตัวจะเรียกว่าเฮกโซส เพราะว่าเฮกซะเนี่ยแปลว่า6ใช่ไหม โอเค ทีนี้ น้ำตาลที่มีคาร์บอน6ตัวเนี่ยเราจะเจอบ่อยมาก มากมากมาก ถือได้ว่าเป็นอันหลักที่เราต้องจำเลยก็ได้มันจะมีที่มีก็คือกลูโคส กาแลคโทส ก็ฟรุกโทส นี่ก็เจอบ่อยมาก เจอบ่อยต้องจำเลยนะว่ากลูโคสกาแลคโทสแล้วก็ฟรุกโทสเนี่ยเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะ เพราะว่า เดี๋ยวจะพอมันเยอะกว่านี้แล้วเดี๋ยวจะงงอย่าลืมนะกลูโคสกาแลคโทสแล้วก็ฟรุกโทส โอเค ส่วนถ้าเป็น C 7ตัวคาร์บอน7ตัวเนี่ย มันก็ชื่อว่าเฮปโทส เฮปโทส ต่างกันนะอันนี้เฮกอันนี้เฮปโอเคนะ โอเคทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดู โครงสร้างของเจ้ากลูโคสกาแลคโทสแล้วก็ฟรุกโทสหน่อยเพราะว่ามันเป็นตัวหลักที่ว่าเราก็ต้องจำ โอเค นี่เลย เจ้าตัวนี้คือกลูโคส ดูให้คุ้นๆตาก็พอไม่ต้องถึงขนาดไปจำหรอก แต่ว่าถ้าจำได้ก็ดี <laughs> โอเค จะมาชี้ให้ดูเนาะตรงนี้นี่ แบบนี้ถ้ามันเป็น มุมๆอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่เขียนอะไรอะเราจะรู้กัน เองว่ามันเป็นอะตอมของคาร์บอนนี่ก็มีอะตอมของคาร์บอนและนี่ก็เป็นอะตอมของคาร์บอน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  เนาะเพราะว่ามันเป็นสารอินทรีย์ใช่ไหมล่ะก็ต้องมีคาร์บอนนี่ตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนเนาะทีนี้ที่เพิ่งสอนไปเมื่อกี้นี้เนี่ย หมู่ฟังก์ชันคืออะไรนะหมู่ฟังก์ชันคือกลุ่มอะตอมที่มันแสดงสมบัติเฉพาะในสารอินทรีย์ใช่ไหม อันนี้คุ้นๆไหม C double bond ก็คือมีพันธะคู่ C double bond O ก็ต่อด้วย H อันนี้มันชื่อว่าหมู่อะไร หมู่ฟังก์ชันของอันนี้มันจะชื่อว่าเป็นหมู่ คาร์บอนิลใช่ไหมในกลุ่มอัลโดสในกลุ่มอัลดีไฮด์ คาร์บอนิล กลุ่มอัลดีไฮด์ โอเค แล้วก็ ที่เราจะต้องรู้อีกก็คือตรงนี้ นี่ O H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  เนี่ยเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นหมู่ไฮดรอกซิล ไฮดรอกซิลนะ โอเค เนี่ย อันนี้ก็คืออันเดิมนั่นแหละ สงสัยไหมว่าทำไมสองอันนี้ไม่เหมือนกัน แล้วทำไมมันคือกลูโคสเหมือนกัน คืออันนี้เป็นกลูโคสแบบวงเปิด ทีนี้มันจะมีปฏิกิริยาแล้วมันก็จะปิดวง พอปิดวงแล้วมันก็จะกลายเป็นกลูโคสที่เป็นวงแบบนี้ดูดิ นี่เป็นวง อันนี้เป็นเส้น อันนี้เป็นวง การปิดวงเนี่ยก็ไม่ได้ต้องไปจำหรือว่าต้องอะไรมากหรอก ก็แค่รู้ว่ามันปิดวงก็พอแล้ว ถ้าสอนเยอะไปกว่านี้อาจจะงงได้ ก็คือมันเป็นตัวเดียวกันกลูโคสเนาะ โอเค อย่าลืมนะว่าไฮดรอกซิลเนี่ยหมู่เนี่ยจะละลายน้ำดีมาก แล้วถ้ามีหมู่นี้เยอะๆเนี่ยมันก็จะละลายน้ำอย่างเช่นน้ำตาลที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะละลายน้ำเนาะ โอเค น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวตัวต่อไปเนาะที่มีคาร์บอน6อะตอม ตัวนี้คือตัวที่ชื่อกาแลคโทส มันก็คล้ายๆกับกลูโคสเมื่อกี้แหละ เดี๋ยวจะเอากลูโคสมาให้ดู อันนี้คือกลูโคสนะ โอเค ดูไปคู่กัน มีหมู่คาร์บอนิลเหมือนกันไหม มีหมู่คาร์บอนิลเหมือนกัน นี่ไง มีหมู่ไฮดรอกซิลไหม เนี่ย มีเหมือนกัน แต่ว่ามันจะอยู่กันคนละข้างแบบนี้ เห็นไหม มันก็จะมีความต่างกัน นี่คือกลูโคส แล้วอันนี้คือกาแลคโทส โอเค มันก็ปิดวงได้เหมือนกันนี่ ปิดวงมามันก็จะเป็นตัวนี้ น้ำตาลที่มีหกเหลี่ยม โอเคนะ แบบนี้เนี่ย บางทีเนี่ยเราจะเขียนโครงสร้างของมันแล้วก็เว้นไว้อย่างเงี้ย เนี่ยเป็นจุดๆเหมือนอย่างตรงนี้เลย มันก็คืออะตอมคาร์บอนนั่นแหละ เราต้องรู้เองเนาะ เป็นอะตอมคาร์บอนเขาละไว้ สมมติอย่างพี่ มีสารแบบนี้เนี่ย พี่เขียนมาแบบนี้ เราต้องรู้ว่าตรงมุมๆเนี่ยเป็นอะตอมคาร์บอน คาร์บอน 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 แล้วแขนที่เหลือของคาร์บอนเนี่ย แขนนี้ คาร์บอนตัวนี้จับกับคาร์บอนตัวนี้ใช่ไหม โดยใช้แขนอันนี้ เพราะฉะนั้น แต่ว่าคาร์บอนมันก็ต้องมี4แขนนี่ใช่ไหม อย่างที่พี่พูดไป เหลืออีก2แขนใช่ไหมตัวนี้ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เป็นไฮโดรเจน ไฮโดรเจน อันนี้เป็นอะไรที่ต้องรู้กันเนาะ ถ้าเพิ่งยังไม่ได้เรียนเคมีอินทรีย์ก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะชินเอง โอเค ตัวต่อไปนะ ฟรุกโทสเนี่ย ฟรุกโทสก็จะ เหมือนเมื่อกี้เลยคล้ายๆกันเลยมันจะเป็น น้ำตาลที่มีคาร์บอน6อะตอมใช่ไหม นี่ อันนี้ คือหมู่อะไรอะ สอนไปเมื่อกี้เหมือนกัน มันคือหมู่คาร์บอนิลใช่ไหม หมู่คาร์บอนิลคือ C double bond O แต่ดูดิ เนี่ยสมมติกาแลคโทสเมื่อกี้ตัวนี้ มันจะ ต่อไปที่ไฮโดรเจนแบบนี้แต่อันเนี้ยมันต่อไปที่ คาร์บอน ซ้ายก็คาร์บอนขวาก็คาร์บอนแบบนี้แปลว่า มันเป็นคาร์บอนิลในกลุ่ม คีโตน โอเคนะแล้วก็มันก็มีหมู่ OH เหมือนกัน OH ก็คือหมู่อะไรนะเมื่อกี้ เพิ่งพูดไปชื่อหมู่ไฮดรอกซิล โอเค แล้วมันก็เกิด การปิดวง ได้เป็นตัวนี้ก็คือฟรุกโทสเหมือนกันเลยทั้งสองตัวเนาะเขียนชื่อไว้แล้วฟรุกโทส โอเค ต่อไป เดี๋ยวให้ดู overview นะ โอเคอันนี้ก็คือเราเรียนโมโนแซคคาไรด์จบไปแล้ว โมโนแซคคาไรด์ก็คือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวใช่ไหม เราเรียนจบไปแล้วก็มี น้ำตาลที่1โมเลกุลเนี่ย มีได้ตั้งแต่ คาร์บอนคือ3ถึง7คาร์บอน ก็โอเคจบไปแล้ว นี้มาต่อโอลิโกแซคคาไรด์นะคะ เดี๋ยวนะ โอเคโอลิโกแซคคาไรด์เนี่ยมันจะเกิดจาก โมโนแซคคาไรด์ ก็คือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเมื่อกี้2ถึง10โมเลกุล เกิดปฏิกิริยา dehydration D เนี่ยแปลว่าไม่เอาใช่ไหม dehydration ก็คือไม่เอาน้ำ เอาน้ำออกประมาณนี้เกิดปฏิกิริยา dehydration แล้วต่อกันด้วย glycosidic bond ก็คือเป็นชื่อพันธะ glycosidic bond glycosidic bond อันนี้ก็ต้องจำชื่อนะเพราะเดี๋ยวพอมีหลายสารเราก็จะมีหลายชื่อเต็มไปหมดเลยก็ต้องจำด้วยไม่งั้นเดี๋ยวจะงง ต่อกันด้วย glycosidic bond โอเค ทีนี้เรามาดูปฏิกิริยา dehydration อันนี้ที่จะสอน ก็คือข้างล่างนี่ dehydration เนี่ย มันจะทำให้เกิดน้ำตาลที่ต่อกันเป็นสายยาวๆ อย่างนี้ มีน้ำตาลโมเลกุลหนึ่ง บวกกับน้ำตาลอีกโมเลกุลหนึ่งใช่ไหม มันก็จะได้เป็นน้ำตาลที่ต่อกัน สองตัวแบบนี้ แล้วก็จะมีน้ำออกมา เราถึงได้เรียกมันว่าปฏิกิริยา dehydration ไง เพราะมันมีน้ำออกมา นี่ โอเค ลองมาดูกัน อันนี้หนึ่งตัวก็คือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว คุ้นๆไหมมันคือตัวอะไร ไม่ต้องคุ้นก็ได้ แต่ว่าคุ้นก็ดีเพราะมันคือกลูโคสนี่เอง เพิ่งสอนไปเมื่อกี้ ถึงจะไม่ได้ให้จำแต่ว่า ก็น่าจะคุ้นๆเนาะ เนี่ย เนี่ยตัวเดียวกันเลย นี่ เห็นไหม นี่ โอเค นี่ก็คือกลูโคสเนาะ แล้วตัวนี้ก็คือกลูโคสอีกตัว กลูโคสสองตัวนี้จะมาต่อกันแล้ว นี่ มันก็จะเอาปลายตรงนี้มาเชื่อมกัน พอมาเชื่อมกันแล้ว มันก็จะ dehydration คือเอาน้ำออกมา นี่ เห็นไหม H มี2ตัวก็มี O 1ตัว มันก็จะกลายออกมาเป็นน้ำ ก็จะได้เป็นตัวใหม่ก็คือตัวนี้เป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่และ ส่วนตัวนี้ก็เป็นน้ำออกมา เหมือนกับรูปที่เราวาดไว้เมื่อกี้เลย กลูโคสบวกกลูโคสเนี่ย มันจะได้เป็นน้ำตาลที่ชื่อมอนโทส เป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่เนาะ ตัวง่ายๆเลยที่เราต้องรู้จัก โอเค เรารู้จักปฏิกิริยา dehydration แล้วเนาะ อ๋อ อยากให้สังเกตตรงนี้อีกนิดนึงนะ ตรงนี้ พันธะตรงเนี้ยที่มันเชื่อมต่อกันด้วย ออกซิเจนเนี่ย มันจะเป็นพันธะแบบชี้ลง แบบเนี้ยเขาจะเรียกว่าแอลฟา เป็นพันธะแบบ alpha glycosidic bond แบบนี้ โอเค ต่อไปนะคะก็ จะให้มารู้จักกับ โอลิโกแซคคาไรด์หลายๆตัว ขอเขียนมาอีกรอบเนาะ โอลิโกแซคคาไรด์ เมื่อกี้บอกว่ามันคือเกิดจากโมโนแซคคาไรด์2ถึง10 โมเลกุลใช่ไหม ดังนั้นเรามารู้จักกับไอตัวเจ้า2โมเลกุลนี้ก่อน 2โมเลกุลของโมโนแซคคาไรด์ จะได้ออกมาเป็นสารที่ชื่อว่าไดแซคคาไรด์ ใช่ไหมไดแปลว่า2ไง ก็คือมีน้ำตาล2ตัวแบบนี้ ตัวที่ควรรู้จักตัวแรกเลยก็คือมอลโทสเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่า มันเป็นกลูโคส2ตัวเนาะกลูโคสบวกกลูโคส แล้วก็เชื่อมต่อกันด้วย glycosidic bond ตัวที่2มอลโทสเนี่ยเห็นไหมมอล มันพบในข้าวมอล ก็รู้ไว้หน่อยก็ดีเนาะ จริงมันก็ไม่ค่อยออกข้อสอบหรอกว่าพบในไหนใครจะไปนั่งจำทั้งหมด ใช่ไหม แต่ว่ารู้ไว้หน่อยก็ดี ตัวที่ต่อไปก็คือตัวชื่อแลคโตส แลคโตสเนี่ย มันจะเป็นกลูโคสบวกกับกาแลคโตส แล้วก็เกิดปฏิกิริยา dehydration แล้วก็ได้ออกมาเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ตัวเชื่อมต่อกันด้วย glycosidic bond เหมือนกัน อย่าจำสลับนะแลคโตสอ่ะนี่แลคโตส เป็น ไดแซคคาไรด์นะแต่ว่ากาแลคโตสอ่ะเป็นโมโนแซคคาไรด์แบบนี้ อย่าจำสลับ เตือนแล้วนะ ซูโครส ก็คือตัวที่3ที่เราควรจะรู้จักมันก็จะเป็นกลูโคสบวกกับฟรุกโทส อย่างที่เรา เกิดปฏิกิริยาไปเมื่อกี้เลย dehydration เหมือนกัน ก็จะสังเกตเนาะสังเกตว่า มันมักจะมีกลูโคสเนี่ยเป็นตัวยืนพื้นอยู่ตัวหนึ่งนี่ แล้วนอกนั้นก็ต่างกันจำไม่ยากจำไม่ยาก มาต้นน่าจะได้เรียนนะแต่ว่าน่าจะจำได้แล้ว แลคโตสเนี่ยก็จะพบในน้ำนม ส่วนซูโครสมันชื่อว่าน้ำตาลทรายอันนี้เราต้องรู้เนาะ น้ำตาลทราย น้ำตาลที่ได้จากอ้อยอะไรแบบนี้ก็คือน้ำตาลซูโครสเนี่ยแหละ ทีนี้ โอลิโกแซคคาไรด์ก็ยังไม่จบมันก็จะมี3โมเลกุล3โมเลกุลของโมโนแซคคาไรด์ ก็จะเป็นแบบนี้3โมเลกุล ก็ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงเท่าไหร่นะ10โมเลกุลใช่ไหม ก็เป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แบบนี้ก็ล้วนต่อกันด้วย glycosidic bond เหมือนกัน มันจะเรื่อยๆไปจนถึง10ก็คือจาก2ถึง10โมเลกุลโอเค จบ โอลิโกแซคคาไรด์นะคะก็คือจบอันนี้แล้ว นี่ โอเคต่อไปเราจะมาพูดถึง โพลีแซคคาไรด์นะคะ โพลีแซคคาไรด์เนี่ย มันจะเป็น โมโนแซคคาไรด์ก็คือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเมื่อกี้ โมโนแซคคาไรด์ แต่มันใหญ่มากมันมี1,000 เอ้ย11 ถึง 1,000 โมเลกุลแน่ ต่อเกิด ปฏิกิริยาดีไฮเดรชันเหมือนที่พูดเมื่อกี้ เราก็ต่อกัน เชื่อมกันด้วย glycosidic bond เหมือนเดิมนะ อันนี้มันก็จะไม่หวานแล้ว อย่างเมื่อกี้ที่เราพูดโมโนแซคคาไรด์แล้วก็แบบพวกซูโครสกาแลคโทสอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังหวานอยู่ใช่ไหมอันนี้จะไม่หวาน เนาะ แล้วโพลีแซคคาไรด์มันก็จะต่างกันมันจะมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเมื่อต่างกันที่ จำนวน แล้วก็ชนิด ของโมโนแซคคาไรด์ ก็คือโพลีแซคคาไรด์เนี่ยอาจจะมีกลูโคสกาแลคโทสอะไรฟรุกโทสเนี่ย ต่อกันไปเรื่อยๆแต่ว่า อันต่อไปก็อาจจะ มีแค่ กลูโคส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 อย่างเงี้ยถ้ามันต่างกันมันก็จะทำให้ กลายเป็นโพลีแซคคาไรด์ที่ต่างกัน โอเค นี้จะพาไปดูเป็น โพลีแซคคาไรด์เจาะลึกลงไปเนาะมันมีสารอะไรบ้าง ตัวแรกที่เราต้องรู้จักเลยเดี๋ยวขอแบ่งหน้ากระดาษเนาะ โอเค ตัวแรก โพลีแซคคาไรด์นะก็คืออะไมโลส อะไมโลส อะไมโลส มันก็จะเป็นกลูโคสต่อกัน ยาวมากๆแล้วก็ ไม่แตกแขนง ต้องจำนะ จำโครงสร้างมันนะ สมมุติพี่ให้ ตัวกลมๆเนี่ยคือกลูโคส เราก็จะได้ว่าอะไมโลสเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างนี้ ไม่แตกแขนงก็คือเป็นเส้นตรงไปเรื่อยๆ ตัวที่สอง มันชื่อว่าอะไมโลเพคติน อะไมโลเพคติน เนาะ อันนี้มันก็จะเป็นกลูโคสต่อกันเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่ามันแตกแขนง ก็คือคล้ายๆอันนี้เลย แต่ว่าแตกแขนงเราจะวาดรูปมันได้ประมาณนี้ มันก็แตกแขนงออกมา แบบนี้ ไปเรื่อยๆ ยาวมาก ตัวที่ 3 ก็คือไกลโคเจน ตัวนี้เนี่ยจะมี รูปร่างคล้ายอะไมโลเพคติน ก็คือตัวข้างบนนี้เลย แต่ว่า มันจะแตกแขนงมากกว่า ถ้าลองวาดรูปแล้วก็จะได้แขนงที่มากกว่าเมื่อกี้เนาะ ยาวมากเหมือนกัน เพราะว่าโพลีแซคคาไรด์เนี่ยมันยาว นี่ เดี๋ยวขอวาดให้มันดูมีแขนงมากขึ้นเนาะ จะได้รู้สึกต่างกัน โอเค อะไมโลสกับอะไมโลเพคตินเนี่ยสองตัวเนี้ย เราจะเรียกมันว่าแป้ง ก็คือแป้งนี่แหละ แป้งอ่ะมันจะเก็บสะสมอยู่ในเซลล์พืช ใน เซลล์พืช แต่เจ้าไกลโคเจนเนี่ย มันจะเก็บสะสมในเซลล์สัตว์ ก็ต้องจำหน่อยนะ อะไมโลสกับอะไมโลเพคตินเก็บสะสมในเซลล์พืช ไม่มีแขนง มีแขนง มีแขนงมากกว่า โอเค ตัวที่ 4 ที่เราต้องรู้จัก น่าจะได้ยินกันบ่อย มันคือเซลลูโลสนี่เอง เซลลูโลสเนี่ยจะมีโครงสร้างเป็นกลูโคสอีกแล้ว กลูโคสเหมือนเมื่อกี้เลย กลูโคสที่ต่อกันแบบใส่โซ่ยาวตรงก็คือ ไม่มีแขนง คล้ายๆอันนี้นั่นแหละ แต่รู้ไหมมันต่างกันยังไง สิ่งที่ต่างกัน เดี๋ยวขอวาดรูปก่อนนะ สิ่งที่ต่างกันก็คือ อะไมโลสอะ ตรงนี้มันชื่อว่าพันธะอะไรนะ ที่มันเชื่อมระหว่างน้ำตาลกับน้ำตาล มันชื่อว่าพันธะ glycosidic bond อะไมโลสเนี่ยมันจะต่อกันด้วยพันธะ alpha glycosidic bond ก็คือที่มันเป็นแบบนี้ที่เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ที่เพิ่งพูดเมื่อกี้ โอเค แต่ว่าเจ้าเซลลูโลสอะ เนี่ยมันต่อกันด้วย beta glycosidic bond อันนี้ก็จะมีรูปในหนังสืออยู่ถ้ามีหนังสือกระทรวงก็เปิดไปพร้อมพี่นะคะอยู่หน้า 41เนาะ41เราจะเห็นอันนี้เป็น พันธะไกลโคซิดิกแบบอัลฟา ก็คืออันเนี้ย นี่ไงอัลฟาเห็นไหมมันชี้ลงกับชี้ลงแบบนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบเบต้าก็คืออย่างนี้ แบบที่พูดเมื่อกี้อันนี้ก็จะเป็นอะไมโลส ส่วนเบต้าเนี่ยก็จะเป็นเซลลูโลส โอเคเราเห็นความแตกต่างของมันแล้วเนาะ ทีนี้เขาก็จะพูดว่าการที่มันมี พันธะที่เชื่อมกันเนี่ยต่างกันจะทำให้เอนไซม์ที่ไปย่อยมันอะใช้คนละตัวกันด้วย เราจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า อะไมเลส อะไมเลสอะจะย่อยอะไมโลสได้ เห็นไหมชื่อมันคล้ายๆกันอะไมเลสอะไมโลสเอนไซม์อะไมเลสก็จะย่อยอะไมโลสได้เพราะว่ามันย่อย alpha glycosidic bond ได้ แต่เจ้าเอนไซม์อะไมเลสอะ มันย่อย beta glycosidic bond ไม่ได้ มันก็ย่อยไม่ได้นี่คือสาเหตุว่าทำไมมนุษย์เราอะถึงย่อยผักไม่ได้ โอเค ตามนี้นะ ตัวต่อไป ตัวที่5ใกล้จบแล้ว ตัวที่5มันจะชื่อว่าตัวไคติน ก็จะเป็นโพลีแซคคาไรด์นี่แหละใหญ่มากๆเลยแต่ว่าไม่จำเป็นต้องไปดูโครงสร้างมันหรอกเนาะ ไคตินเนี่ยจะพบในเปลือกของกุ้ง แล้วก็ปูอุ้ยปู เขียนผิด เนาะ กุ้งปู โอเค ตัวที่6ก็คือเพคติน เพคตินเนี่ยจะพบในผนังเซลล์ของพืช เซลลูโลสก็พบใน cell wall ของพืชเหมือนกันนะตัวเนี้ยสองตัวนี้พบใน cell wall พืชเหมือนกัน โอเค ก็ จบ โพลีแซคคาไรด์แล้วนะคะ มันก็คือจบ เจ้าคาร์โบไฮเดรตเนี่ย อันนี้แหละก็จบแล้วเรามาถึงตรงนี้แล้วหมดแล้วโอเคผ่าน
ยกกำลังติดลบแสดงว่าเป็นเศษส่วนถูกป่ะ ลบหายไปแหละเหลือแต่เศษส่วนแทน
ขอพักแป๊บนะคะ